อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอก ว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก แอล เอ็ม แอล ตลาดนัดรถไฟรัชดาและศรีนครินทร์
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณผู้ชัมครับ
บ
พบกันในรายการ Scooter Rama ครับ โรงภาพยนตร์แห่งสกูตเตอร์คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศกับผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
ตามสัญญาครับอาจารย์หนุ่มครับ
จากคำเรียกร้องนะครับมากมายว่าอยากจะดู
อ่ะ จะ
Review
ครับผม
อยากจะให้ชี้ชัดเรื่องอะไร
จากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราพูดคุยกันไปเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
Scomadi แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเอาคลิป
ตำนาน
อ่ะคลิปตำนานบางช่วงบางตอนของ พี เอ็ม Tuning มาให้ดูด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการ
ประวัติการสร้างอะไรมากมายนะครับ
อ่ะเล่าประวัติทางเทคนิคอลทางอ่าเขาเรียกว่าการออกแบบนู่นนี่นั่นของ
ใช่
Scomadi ไปแล้ว วันนี้ทาง
ครับผม
Scomadi Thailand เอื้อเฟื้อนะครับ
รถตัวเป็นๆนะครับ
อ่ะ test drive ตัวเป็นๆมาให้พวกเราได้ Review ได้ชมกัน
ให้เราลื้อเล่นกัน
อ่ะโอเคอ่ะเจ้าหนุ่มครับ ไหนๆก็ไหนๆมาถึงที่ทั้งทีแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงเลยแล้วกัน ขออนุญาตเบรกแรกขอรูปลักษณ์ภายนอกก่อน
อ่ะ
ว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะฮะ
ต้องต้องต้องบอกก่อนว่ารถ Scomadi เนี่ยนะครับ
ครับ
แรงบันดาลใจในการสร้างเนี่ยก็คือมาจากคนเล่นสกูตเตอร์
ครับ
นะครับ ได้หยิบเอาโมเดล แรงบันดาลใจมาจากแรมสี่
อ่ะ
นะครับ เอามาสร้าง
อือฮึ
แต่สิ่งที่พอกับแฟรงค์สร้างเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือเขาพยายามอุดรูรั่วหรือข้อ
กบจุดด้อย
หรือข้อบกพร่องของแรมเบต้าใช่ครับ
ของแลมเบต้าอ่ะฮะ
เริ่มจาก
สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัด
กระจก
อ่ะอาจารย์หนุ่มไล่เรียงมาเลย
ปกติเนี่ยแรมสี่จะไม่มีกระจก
ครับ อืม
ต้องต้องต้องมีกฎหมาย
อันนี้เป็นมาตรฐานบังคับของรถทั่วไปที่เป็น standard อยู่แล้ว
ครับผมก็คือต้องเป็นต้องต้องเป็นประกับเป็นประกับแล้วก็ใส่กระจก
ในปัจจุบันต้องมี ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยตรงชุดสวิตช์ซ้ายขวาเนี่ยก็ได้ทำเป็นบูธใส่กระจกมาให้เรียบร้อย
ครับ อ่า
นะครับ ตามกฎหมาย
อ่าฮะ
ต่อมาเนี่ยพอเรามาดูระบบห้ามล้อทั้งหน้าและหลังครับหมอ
ครับผม
นะครับแลมเบต้าเนี่ยรถสกูตเตอร์คลาสสิกทั่วไปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเบรก
อืม พูดถึงบริเวณด้านนี้ใช่ไหมครับอาจารย์หนุ่ม่
ใช เรื่องเบรกเรื่องเบรกก็เอาใหม่
อ่าฮะ ครับ
ทำดุมแบบรถ New Scooter ทั่วไปแล้วก็ใส่ชุดดิสเบรก
ครับ อ่า
ทั้งหน้าและหลัง
อืม
เพื่อช่วยในการเบรก คือต้องเข้าใจว่าแลมเบต้ารถในรุ่นพิเศษ
ถึงจะมีดิสเบรก
ถึงจะมี ดุมดิสที่เราเรียกว่าเป็นดิสเบรก
อ่า ครับ
ซึ่งมันก็ยังใช้ได้ไม่ดี แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือทำระบบใหม่เลย
อืม อันนี้เป็นระบบใหม่แล้ว พูดกันง่ายๆดิสเบรกเป็นมาตรฐานทั่วโลกนะฮะ
ใช่
อือฮึ
สิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของพี
ครับ ครับ
เอ็ม Tuning ที่เริ่มทำก็คือซับโชค
อ่ะ นี่ครับ
คือปกติต้องบอกก่อนว่า
ระบบซับแรงด้านหน้านะครับ
แรมสี่เนี่ยจะเป็นจะเป็นสปริงเฉพาะช่วงโชคหน้าจะเป็นขาไก่ธรรมดา
ครับ
นะครับ
แต่อันนี้มีการปรับแต่ง
แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นในรุ่นทีวีที่เราเคยเห็นกันเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับ ครับ
ก็จะมีเฉพาะกระบอกซับ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยทำใหม่เลย
อ่ะฮะ
เอาโชคทั้งต้นเลย
อืม
มาใส่
อื
ให้มันรู้ไป
ม อ่า ขออนุญาตเอ่ยแบบนี้ได้ไหมจ๊ะหนุ่ม เมื่อมันเป็นระบบใหม่แบบเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้น อ่า เขาเรียกว่า feeling ของการขับขี่ มันก็เทียบเท่ากับรถตลาดรถใหม่ที่ขายในปัจจุบันเลยเดี๋ยวจะหนุ่ม เพราะใช้ระบบแบบนี้แล้ว
ต้องต้องบอกต้องบอกหมอกันว่า ความต้องการเนี่ย ความต้องการเนี่ยคือการขับขี่ที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุด
ครับ อืม
เพราะว่ารถต้นแบบมันพัฒนามาจากรถในสนามแข่ง
อ
ไม่ใช่แบบหลับหูหลับตาแรงอะ
ืม อ่ะ ผมเข้าใจละอ่ะฮะ
นะครับ แล้วเราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยพอเห็นด้านบนปั๊บเนี่ย
ครับ อ่า โอ้โห สองฝั่ง
ดิสเบรกหน้าหลัง
หน้าหลัง
ใช่
อ่าฮะ
ปั๊มคู่นะครับ
ชัดๆอ่าฮะ
ปั๊มคู่ อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับมา
อ่ะเราดูกันไปแล้วเรื่อง อ่า ระบบซับแรง ระบบเบรก ชุดประกับคอ
อ่ะ
อ่ะ ต่างๆ ระบบตรงนี้นะครับ มี อ่า กระจกมองหลัง
เรียบร้อยนะครับ
อ่ะด้านหน้ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านหนุ่มครับ
ด้านหน้าก็มองมองไปแล้วเนี่ย ตามกฎหมายทั่วไปนะครับ ก็ต้องเพิ่มไฟเลี้ยว
อ่ะ มีในปัจจุบันซึ่งรถในสมัยก่อนไม่มี
เพิ่มไฟเลี้ยว ไม่มี เพิ่มไฟเลี้ยวเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ใช้วิธีเจาะบังลม
อืม
เพื่อไม่ให้เสียรูปลักษณ์
อืม
เข้าใจยังฮะ
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของการดีไซน์แล้ว
ฝั่งฝั่งบังลมฝั่งบังลมนะครับ
อ่ะเอามาลมเข้าไป
จนมาถึง
ครับ
จนมาถึง มีคนถามว่า อาจารย์หนุ่มครับ
ผมว่าจะหนุ่มอาจจะเจอคำถามพวกนี้เยอะ
ทำไม
เพราะอยู่ในสมาคมคนบ้า
ทำไม
Scooter แห่งประเทศไทย
ทำไม Scomadi ต้องเป็นไมค์กลมครับ
ครับ
ต้องต้องบอกก่อนว่าในอังกฤษเนี่ยรถแต่งเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ได้ใช้ไมค์เดิม ไมค์เดิมเนี่ยก็จะไม่ใช่เป็นลักษณะนี้
อ่าฮะ ครับ
จะเป็นลักษณะคล้ายๆห้าเหลี่ยม
อ่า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 แล้วเป็นเข็ม
นะครับเป็นไมค์เดิมเป็นเข็มธรรมดาไมค์เดิม
เป็นเข็ม ดิจิตอล
แต่พอเป็นรถแต่ง
ครับ
แนวอังกฤษเนี่ย เขาจะต้องสร้างพอกอลูมิเนียมขึ้นมาแล้วก็กลึงแต่งใหม่
อ่าฮะ
แล้วก็ฝังไมค์ยี่ห้อสมิธเป็นไมค์กลมเข้าไปใช่
อื ม อือฮึ
ที่ Scomadi ต้องทำเป็นไมค์กลมเนี่ยเพื่อให้ได้อารมณ์รถรถซิ่งอะรถแต่ง
ครับ อืม
นะครับ
มันเป็น feeling อังกฤษด้วยนะ
ใช่ก็คือว่าก็คือว่าเป็นใส่เข้าไปเป็นเยี่ยไมค์ยี่ห้อสมิธ
ลักษณะแบบเนี้ย อ่ะ
ที่เขาทำกันคนไทยก็ทำกันเยอะ
สมิธเนี่ยคือคือคือชุดไฟที่เป็นมาตรฐานในอังกฤษอยู่แล้วที่อ่าเป็นชุดใหม่
ชุดชุดใหม่ชุดใหม่ อ่ะนะครับ
อือฮึ
จนเรามองไปเรื่อยๆ
ครับ
หมอสะดุดอะไรอีก
ผมสะดุดเหรอครับอาจารย์หนุ่ม เดี๋ยวนะครับ ผมสะดุดอันนี้อีกอันด้วย
เกะหน้า
เยอะหน้า อืม
เหมือนเดิม
อือฮึ
แรมสี่นะครับ
ครับ
ต้องคู่กับเกะ พี เอ็กซ์
เพราะ
เฮ้ย
เฮ้ยอาจารย์หนุ่มพูดงี้มันมันหมายความว่าไงครับ
เฮ้ย คือเรื่อง
เพราะมันข้ามมันคนละสายพานกัน
คนละใช่ครับ ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรืออิตาลีเนี่ยคือแรมแรมสี่เนี่ยต้องบอกก่อนมันมันไม่มีเกะหน้ามาให้
ครับ อ่า
แรมแรมหนึ่งแรมสองแรมสามเนี่ยมันมีเกะหน้าเกะแต่งมาให้แต่แรมสี่ไม่มีทำไงอ่ะ
อ่า ครับผม ครับ
เนื่องจากรูปทรงเป็นเหลี่ยม
ครับ
ก็ไปยืมเกะ พี เอ็กซ์ มาใส่ เวสป้า พี เอ็กซ์
อ๋อ ก็ใส่กันได้ แต่ตัวนี้ไม่ต้องแล้ว
ใช่ครับ
เพราะพัฒนาดีไซน์มา
เขารู้ว่าอะไรครับ มันเป็นแฟชั่น
อืม
แล้วมันมีประโยชน์ใช้สอยมากในการเก็บของเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง
ครับ
Scomadi ก็เลยหล่อเกะ พี เอ็กซ์ ขึ้นมา
อืม
ใส่ให้เลย
อืม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม
หมดเรื่องหมดราว ใช่ครับ
โอ้โหเจ้าหนุ่ม เบรกแรกนี่เราซัดครึ่งลำหน้าได้แล้วนะ
สึกครึ่งลำหน้าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกที่สอง ผมขออนุญาตให้เจ้าหนุ่ม Review ครึ่งลำหลังกัน
มา
ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ไล่เรียงกันมาแบบชัดเจนเต็มๆทุกภาพทุกมุมให้ได้ดูกันสำหรับ Scomadi ครับ
เฮ้ย แล้ว เออ เออ มีมีอยู่ว่าแล้วและและเทปเดียวจะจบแล้วครับ
ยังไงครับยังไงครับ อ่ะเดี๋ยวต้องดูกันอ่า
ครับผม
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของ Scooter จาก แอล เอ็ม แอล ตลาดนัดรถไฟรัชดาและศรีนครินทร์บริษัทเตชะอัมพรพาณิชย์จำกัด ตัวแทนจำหน่าย New Vespa ที่เพียบพร้อมด้วยโชว์รูมสุดชิค และศูนย์บริการเซอร์วิสมาตรฐาน นึกถึง New Vespa นึกถึงเตชะอัมพรบริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด ผู้นำตำนานเวสป้ากลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้ง บริษัท ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ตัวแทนนำเข้าและจัดจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของคนรัก Scooter ที่เชิญคุณมาสัมผัส ตลาดนัดรถไฟ รัชดาและศรีนครินทร์ แหล่งรวมแฟชั่นคลาสสิกวินเทจร่วมสมัย พบกันได้ที่นี่